สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Ohmykid สำหรับในคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะยังอยู่กับคอลเลกชันของเล่นจาก LAZADA นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่คันละร้อยหรือคันละร้อยห้าสิบแล้ว อันนี้จะแพงขึ้นมานิดนึงเนาะ วันนี้นะครับเรามีรถจาก LAZADA ที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสามคัน สามแบบเลย เอ้ยจะบอกสามคันก็ไม่ถูก สี่คันเนาะ อย่างที่น้องๆเห็นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นกันก็คือคันที่หนึ่งเลย นี่นะครับ รถขยะ รถขยะเนี่ยอันนี้ซื้อมาจาก LAZADA เนาะ คันนี้เนี่ยเป็นคันแรกของอ่าคอลเลกชันนี้เลยเนาะ คอลเลกชันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่แบบว่าเอ่อเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติก แต่ว่ามันจะมีพวกฟังก์ชันต่างๆให้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเนาะ หรือว่าพวกแบบว่าเปิดฝาได้อย่างนี้นะครับ หรือว่าอันนี้ก็มีลูกเล่นมีรถขุดมาให้ด้วย มีแมคโครมาให้ด้วยนะครับ หรืออันนี้เนี่ยมีลูกเล่นก็คือสามารถยกตัวขยะเทได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองรีวิวให้น้องๆดูกัน ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าแต่ละคันมันมีความสามารถอะไรบ้าง แต่ต้องบอกว่าคอลเลกชันนี้พอซื้อคันแรกมาแล้วเนี่ยต้องทนไม้ทนมือพี่เทียนเล่นดีมาก แล้วก็คุณภาพดีทำตกนะครับทำอะไรก็ไม่พังไม่แตกเนาะเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลย อันนี้นี่เกือบปีแล้วเนาะพี่เทียนเล่นมาตั้งแต่สักหนึ่งขวบได้ตอนนี้สองขวบครึ่งแล้วก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังไม่พังแล้วก็ฐานนี่ทุกอย่างยังดีอยู่นะครับอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยที่คันแรกนะครับคันแรกนี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเด็กๆถึงชอบรถขยะถ้าเราสังเกตนะครับจะมีของเล่นที่เป็นรถเก็บขยะหรือว่ารถเทศบาลเนี่ยเยอะมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์ตามห้าง Playmobil Lego นะหรือว่าอันนี้ของ LAZADA เองเนี่ยรถขยะก็มีหลากหลายมากเลยนะที่ LAZADA หลายเจ้าขายกันอยู่แต่คันนี้ผมว่าซื้อมาแล้วเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วคันนี้นะซื้อมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ บาทเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับซึ่งออปชันแรกเลยเรามาดูกันก่อนก็คือตัวรถตัวรถเนี่ยถ้าเราสังเกตดูใหญ่นะใหญ่นะครับเทียบกับนี้นี่ถ่านหนึ่งแพ็คสี่ก้อนนี่เห็นไหมรถเนี่ยกว้างประมาณยาวประมาณสักสามสิบเกือบสามสิบเซนนะเล่นสนุกเลยแล้วก็นี่ฟังก์ชันของรถนะครับรถเก็บขยะแน่นอนปกติต้องมีที่บีบอัดอันนี้ก็มันหมุนได้เนาะถ้าเราเอาของใส่ลงไปแล้วเราหมุนเฟืองตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะหมุนเกลียวอันนี้ทำให้ของที่เราใส่ไปเนี่ยอย่างเศษกระดาษเนี่ยมันโดนหมุนเข้าไปข้างในนะครับพอเข้าไปข้างในแล้วเป็นยังไงก็จะเป็นนี่ที่เก็บขยะใหญ่นะดูนี่ใหญ่นะเอานิ้วเข้าไปได้ใหญ่เลยซึ่งพอเก็บขยะเสร็จแล้วไม่ธรรมดาคันนี้มันสามารถเทได้แต่ว่าจะเทแบบยกอย่างนี้ยกแบบนี้ก็ยกแบบนี้เทมันธรรมดานะของเล่นทั่วไปคันนี้ออปชันเขานะครับคืออย่างนี้นี่สมมติเราเก็บขยะมาจนเต็มนะอยากเต็มปุ๊บเรากดปุ่มนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งนี่เต็มปุ๊บเห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น นี่พอเราเปิดฝานี้ไว้เห็นไหมยกเองมันยกเองด้วยอะไรด้วยระบบท่อลมนะครับนี่มีท่อลมอยู่พอเรากดตรงนี้ปุ๊บเหมือนกับปั๊มลมเข้าไปปั๊มลมเข้าไปเนี่ยตรงตัวที่ยกมันก็ยกขึ้นมา กดประมาณห้าครั้งทำยกสุดถ้าอย่างนี้ก็คือถ้ามีขยะอยู่มันก็จะเทหล่นลงมา อ่าทีนี้ปัญหาเกิดคือเราจะเอากลับยังไงเอากลับเนี่ยกดเนี่ยกดไม่ลงเลยนะเพราะลมมันดันอยู่ เอากลับไม่ยากเลยครับ ก็คงเห็นตรงนี้นี่มีรูปมือบอกแล้วให้เรากดตรงนี้กดดูนี่ ปึ๊บอ่าก็คือการปล่อยลมออกจากระบบ นะครับตัวที่เก็บขยะมันก็จะยุบลงมาเห็นไหมเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับนี่ ดูดีๆมีปุ่มสองปุ่มตรงนี้ นี่มีเสียงมีเสียง อ่ากดอีกที อ่าเสียงที่สองแล้วนะ ปุ่มสีแดงนี่มีสองเสียงอ่ะปุ่มสีฟ้ามี อ่ามีเสียงแตรอีกหนึ่งเสียง เสียงรถขยะเวลาเก็บของหรือถอยหลังอีกหนึ่งเสียงอ่ารวมเป็นมีสี่เสียงนะครับมีสี่เสียง มีฟังก์ชันยกขยะเทเห็นไหม กดเอาเก็บได้ มี ด้านหลัง ยกเปิด ปิด มีหมุนเกลียวเพื่อทิ้งขยะ คิดดูนะครับกับราคาประมาณสองร้อยห้าสิบอ่ะคุ้มมากนะครับคันนี้แล้วก็มันมีลานด้วยนะตัวลานแต่ว่าอันนี้ลานอาจจะเสียแล้วพี่เทียนของเล่นตัวลานวิ่งไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปซ่อมนะเรื่องงานซ่อมของเล่นนี่งานถนัดอยู่นะครับอ่ะสำหรับคันแรกผ่านไป เรามาดูคันที่สอง คันที่สองนี่แน่นอนเด็กๆทุกคนชอบมาก ใครเห็นบนถนนเห็นตามร้านนี่อยากได้เพราะอะไรเพราะอันนี้ มีทั้งรถเทรลเลอร์นะมีทั้งรถตักมาให้ในชุดแต่คันนี้จะแพงกว่านะครับคันนี้น่าจะสามร้อยเก้าสิบบาทถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ว่ามันต้องคิดว่าได้สองคันนะครับอันนี้ มีฟังก์ชันเหมือนกันเมื่อกี้เลยก็คือมีปุ่มมีเสียงนะครับปุ่มสีฟ้าก่อน หนึ่งเสียงและหนึ่งเสียง กดอีกที อ่าปุ่มนี้มีเสียงเดียวเนาะ อ่านี่เสียงถอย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  ไป อืมเห็นไหม อันนี้ตัวออปชันแรกเลยอ่ะแน่นอนซื้อมาเราได้สามเก้าเก้าเหมือนเราได้สองคันเนาะ ตัว รถขุดนะครับรถขุด อ่ารถขุดถอยลงได้รถขุดเดี๋ยวเรามารีวิวรถขุดของมันก่อน รถขุดนะครับที่แถมมากับตัวรถคันนี้นะครับ รถขุดอันนี้เนี่ยถ้าเราจะเห็นขายเยอะเลยแต่ว่าตัวแถมมามันก็อาจจะดูเป็นพลาสติกนิดนึงเนาะอย่างเงี้ยตัวบุ้งกี่จะเป็นพลาสติกครับแล้วน้ำหนักก็ค่อนข้างเบาถ้าเป็นพวกที่ขายเป็นรถขุดแยกคันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของเหล็กนะครับตัวบุ้งกี่อะไรจะเป็นเหล็กเนาะแต่จริงๆ ถามว่าเหล็กหรือพลาสติกครับน้องๆเอามาเล่นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ไปขุดดินหรือว่าขุดหินอย่างหนักหน่วงเนาะพลาสติกก็เพียงพอแล้วคันนี้ซื้อมาเนี่ยถ้าถามว่าจ่ายเงินสามร้อยเก้าสิบเก้าหรือสามร้อยห้าสิบถ้าเป็นโปรโมชั่นเนี่ยได้สองคันก็เล่นคุ้มเล่นสนุกนะครับ ตัวรถแมคโครก็นี่เห็นไหม แท็กก็หมุนได้ อ่า วิ่งได้เหมือนจริงนะ คือแท็กมันหมุนนะครับ แท็กหมุน แขนยกขึ้นลง ยกขึ้นลง เหยียด ตักได้หมดนะครับ มีข้อต่อไฮดรอลิก หมุนได้รอบทิศ หมุนได้รอบทิศนะ การเล่นเนี่ย ลื่นอยู่นะ นี่ ขึ้นลง ขึ้นลงรถ ได้สบายนะครับ ขึ้นลงรถได้สบายนะ อันนี้ก็เป็นจบของแมคโครไป ต่อไปเรามาดูตัวรถ เทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์นะครับ มีทั้งหมด แปดล้อนะ แปดล้อ ตรงนี้มีกางออกมาได้นี่เป็นที่ตั้ง ตั้งเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วตัวเทรลเลอร์เนี่ย แน่นอนครับ ไม่ต้องถอดได้อยู่แล้วนะ นี่ ถอดนะครับ มีกระเดื่องอย่างนี้ ถอดมีกระเดื่องแบบนี้ไว้ใช้ล็อก ล็อกเข้ากับตัวรถนะครับ นี่เห็นไหม ใส่เข้ากัน ปึ๊บ เราเอาตัวรถมาดูก่อน เอากระเดื่องวางไว้ แมคโครจอดไปเลย แมคโครจอดบนรถ นะครับ รถพอเราถอดออกมาปุ๊บเนี่ย นี่ ลานจะอยู่ที่ล้อหน้านะครับ ลานเขาดีนะ วิ่งได้ไกลนะครับ รายละเอียดของรถดู เขาจะมีสติกเกอร์ แต่ว่าไม่เป็นกระจกนะ พลาสติกสีดำนะครับ ประตูเปิดไม่ได้เนาะ รายละเอียดก็ถือว่าโอเคนะครับ เอามาเล่น พี่เคนก็ชอบเล่นแบบนี้แหละนะครับ เขาไม่ได้เน้นเปิดประตูหรือมีคนขับแล้วนะครับ แล้วก็ใส่คืนกลับเข้าไป คืนกลับเข้าไป ล็อกปุ๊บ เลื่อนไปข้างหลังนี้ ล็อกปุ๊บนี่มันจะไม่หลุดนะครับ มันจะไม่หลุดเลย มันจะแน่นอย่างนี้ ประตูก็ไม่หลุดนะ วิ่งไป อันที่สองผ่านไปอ่ะ ถอย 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 จอด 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 คันสุดท้ายของวันนี้ เออ นี่ คันนี้หนักหน่อย โอ้โห รถน้ำมันมันต้องหนักนิดนึงนะครับ รถน้ำมันคันนี้เนี่ยซื้อมา สองร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เป็นซื้อจาก LAZADA เช่นเดียวกัน ซึ่งลักษณะคล้ายๆกันเป็นเทรลเลอร์เนาะ มีทั้งหมด แปด ล้อเหมือนกัน แต่คันนี้เนี่ย ตัว ด้วยราคาที่อาจจะถูกกว่าตัวเทรลเลอร์ใส่รถแมคโคร เพราะไม่ได้มีรถแมคโครเนาะ ตัวแท้งตัวอะไรเนี่ยมันก็จะแบบลูกเล่นมันก็จะมีเช่นนี่ เปิดฝามา เปิดฝาแท้งได้นะ แต่ฝาแท้งเนี่ยตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ้ยมันน่าจะมีสักรูนึงที่ใส่น้ำได้ แต่ไม่มีนะครับ มันปิดสนิทหมด แต่ถ้าเราซื้อมาเราอยากจะ modify ก็เราคงมาเจาะนะ แล้วก็ลองใส่น้ำลงไปอาจจะได้สมจริงมากขึ้นนะครับ ฝาแท้งก็เป็นสีเงินนะ ให้ดูเป็นเหล็ก นะครับ มี สติกเกอร์ติด oil tank เนี่ย มี น้ำหนักรถปริมาตรความจุบอกให้เหมือนรถจริงนะ แล้วก็คันนี้จะไม่มีเสียงนะครับ จะตัด option เสียงออกไปเนาะ แล้วก็ลานเนี่ย แต่ว่ามีลานเหมือนกัน ลานคันนี้จะหนักหน่อย เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับเขาก็เน้นมาว่า oil มันจะมีน้ำหนักมากกว่าไอ้ตัวรถเทรลเลอร์นะนิดนึงเนาะ อ่า มีขาตั้ง ตั้งได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นยางนะ เป็นยางไม่ต้องกลัวหักนี่เห็นไหม ก็จะดีหน่อยตรงที่มันเป็นยาง ไม่ต้องกลัวหักนะครับ แล้วก็ดู อืม นี่แรงดีนะ แรงดี ลานอยู่ที่ล้อหน้านะครับ นี่ นะครับ ด้านหลังของ ตู้เทรลเลอร์ดูมีบันได มีท่อน้ำมันนะครับทำมาเหมือนจริงด้านข้างมีท่อ safety ท่อถ่ายน้ำมันลงนะครับมีสติกเกอร์ต่างๆเนาะคันนี้ ก็สามคันนะครับผ่านไปแล้วเนาะยังไงก็ เล่นกันได้สนุกสนานเลยสำหรับพี่เทียนตามรถสามคันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสามคันมีอะไรบ้างโอเค ก็เริ่มมาจาก รถขยะคันที่หนึ่งและสุดท้ายรถขยะก็เรียกพวกมานะครับอีกสองคันก็คือ รถน้ำมันกับรถ เทรลเลอร์ที่มีแมคโครนะครับ วันนี้ สามคันที่เอามารีวิวให้น้องๆนะครับน้องๆชอบคันไหน วันนี้ก็ลองดูนะครับในเว็บ LAZADA นะครับหรือว่าตามร้าน ดี ไอ วาย อะไรก็จะมีขายเหมือนกันนะครับราคาไม่แพงแต่ถ้าเกิดเรารอโปรโมชั่นเนี่ยพวกวันเลขเบิ้ลเนี่ยได้ราคาถูกลงเยอะเนาะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ